ผมก็งงอยู่แต่ว่าผมก็จะคิดพยายามคิดไปทางกุศลนะอาจารย์นะ
ครับ
ว่าพระเนี่ยท่านเดินทางบางรูป
ครับ
นะออกธุดงค์ เพราะฉะนั้นถ้าใช้บาตรใบเดียวเนี่ยก็จะใส่บริขารอย่างอื่นได้หมดเลย นะมีทั้งกระติกน้ำและบาตรใส่ไปซึ่งตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเพิ่งมาเห็นระยะหลัง
อ๋อ
นั่นแสดงว่าร้านค้าทำแล้ว นะครับไม่ใช่พระไม่ใช่พระวินัยแล้วแต่ร้านค้าทำ
ครับ
นะแต่ว่าเอาละท่านก็สำเร็จประโยชน์แก่ตัวท่านในแง่ที่ว่าทำให้ท่านต้องไม่ต้องใช้บริขารมากก็ก็พออนุโลมนะครับอาจารย์
เอ๊ะอย่างนี้ก็เป็นวิถีพุทธสิครับบาตรใหญ่เนี่ยคือนอกจากจะรับอาหารแล้วนะเวลาออกธุดงค์ยังเอาทุกสิ่งทุกอย่างใส่ในบาตรใช่ไหม
มันเป็นวิถีพุทธแบบไทย
เหรอครับ
ครับในสมัยครั้งพุทธกาลไม่ใช่อย่างนี้ฮะอาจารย์อันนี้ถ้าถ้าวิถีพุทธเนี่ยต้องแยกเพราะเมืองไทยเราเนี่ย เราทำให้เหตุการณ์ต่างๆผันแปรไปเยอะนะอาจารย์ ทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดี
อ๋อครับ
นะครับ ผันแปรในแง่ดีเนี่ยผมก็เล่าเสริมท่านอาจารย์นิดหนึ่ง นะฮะก็คืออย่างเช่นการประเคนของเนี่ย ความจริงจากพระเนี่ยสามารถจะรับของอย่างเงี้ยจากมือผู้หญิงได้นะอาจารย์
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่ผูกไม่ผูกมือกัน
ฮะ
แล้วก็ไม่ผูกกาย แต่นักปราชญ์ไทยเนี่ยเก่งมาก นะคิดดีมากป้องกัน ว่าถึงยังไงก็ตามนะมันอาจจะพลาดพลั้งมือถูกกันได้
อ๋อเลยหาสื่อ
รายหาสื่อก็คือ
เป็นผ้า
ผ้า นะถ้าผู้หญิงรับของเนี่ยต้องวางบนผ้าแล้วก็พระรับต่ออีกที
อยู่ห่างๆ
นะครับนะ
ครับอ๋อ
แล้วตรงนี้พอไปอเมริกาก็ยุ่งเลยนะครับเพราะ พระไปรับของประเคนจากผู้ชายเนี่ยรับจากมือ ทีนี้พอแบ่งมาประเคนปั๊บพระเอาผ้ารับ
ครับ
ที่มันแกเป็นนักสิทธิมนุษยชน แกก็ชี้หน้าเลยบอกคุณรังเกียจฉันเรื่องอะไร ทำไมคนนั้นทำไมคุณรับจากมือได้แต่ฉันเนี่ยคุณต้องให้วางบนผ้ารังเกียจอะไรฉัน โอ้โหคนนี้ยุ่งเลยจากนั้นพระต้องอธิบายให้ฟังที่บังเอิญว่าพระผู้ภาษาอังกฤษไม่เก่งอีกนะครับ
นั่นเลย
เลยต้องทำมือทำไม้ยุ่งเลยนะฮะแบบมึนหัวกลับบ้านเลยนะครับเพราะนะ
ก็ก็มีพระบางรูปเคยมาเล่าให้ผมฟังตอนไปอเมริกานะ แม่มเกิดเอ็นดูเห็นศีรษะโล้นเอามือลูบหัวเลย ไอ้อย่างนี้เขาไม่บาปใช่ไหม
เขาเขาเขาเกิด
เขาไม่เขาไม่รู้เนี่ย
เขาไม่รู้แล้วเขาไม่ตา
เออเขาเมตตาเขาก็ไม่บาปใช่ไหม
ครับ ไม่บาปครับ
เนี่ยพระท่านมาเล่าให้ผมฟัง
ไม่ไม่บาปนะกันเพราะถ้าเขาไม่ได้ดูถูก
อ่าไม่ได้ดู
แล้วเขาคงเห็นว่าตอนพระโกนหัวใหม่ๆนะ
อ่าของเนียนดีนะ
อาจารย์ไม่ต้องอเมริกาหรอกที่อินเดียเนี่ย
ครับ
ผมไปเรียนหนังสือที่อินเดีย พระโกนผมใหม่ๆจัง นั่งอยู่โคนต้นไม้นะเด็กแขกมามาลูบหัว Your head look like the fruit หัวคุณนี่เหมือนขนุนนะ พระยั่วครับจัน สติขาด กระโดดเตะก้านคอแขกเลยหัว ไอ้แขกไปแจ้งความ ไปแจ้งความไปแจ้งความที่ตำรวจ ตำรวจมาจับพระเชิญพระไปลงนิมนต์พระไปโรงพัก ตำรวจแขกตำรวจแขกบอกว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง เท้าอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาอยู่บนคอนะ ในสุดตำรวจ ไม่เชื่อนะครับพอลองให้พระไอ้แขกก็ยืนยันว่าจริง He kick me นะฮะ with the feet with the foot kick me ตำรวจก็เลยบอกพระบอกเอาไหนลองเตะใหม่ด้วย พระก็ฉลาดครับรักษาตัวรอด
ยกไม่ขึ้น
เอาลุกยืนจะเตะก็ล้มปุ๊บเลยนะครับ พออยากเตะลุกล้มเลยตำรวจแขกก็บอกเห็นไหมเนี่ย คุณแจ้งความเท็จนะครับ เลยปรับไปแขกนั่นซวยริกนะฮะนะฮะ นะครับ
ท่านอาจารย์แล้วก็เอาอีกอีกเรื่องนึงคือเรื่องกินเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อฉันอาหารในยามวิกาลเนี่ย
อืม
คืออะไรครับทำไมจึงห้าม
ก็อย่างนี้ครับอาจารย์นะ เวลาวิกาลเนี่ยต้องพูดถึงสองในนะอาจารย์นะ
ครับ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเข้าบ้านคำว่าเวลาวิกาลก็คือเวลาที่ผิดปกติ เกี่ยวกับเรื่องพระเข้าบ้านเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยห้ามเข้าไปในเวลาวิกาลตรงนี้หมายถึงหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
อืม
นะครับนี่เป็นเวลาวิกาลสำหรับการเข้าบ้าน แต่เวลาวิกาลสำหรับ ฉันอาหารเนี่ยต้องไม่เลยเที่ยงตรงไม่เลยเที่ยงวัน
อืม
นะครับนั่นเป็นวิกาลวิกาลสำหรับฉันอาหาร
อันนี้เป็นวินัยเลยนะครับ
เป็นวินัยครับเป็นพระวินัย
อ่า
สาเหตุที่ห้ามอย่างนี้ก็เพราะว่าชาวบ้านเขาจะกินข้าวกันช่วงนี้แหละอาจารย์ไม่เลยเที่ยง
อ๋อ ไม่เลยเที่ยง
ครับแล้วเขาก็ทำงานหลังจากนั้นไปเขาก็ทำงานกันแล้วแล้วจะมากินอีกทีก็ตอนเย็น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าให้พระเนี่ย นักบวชในอินเดียสมัยก่อนที่เคร่งครัดจริงๆจะฉันมื้อเดียว
อืม แล้วไม่เกินไม่เกินเที่ยงด้วย
เดิมทีจริง เดิมทีเนี่ยแต่พระเจ้าท่านฉันไม่เกินเที่ยงแต่นักบวชอื่นเนี่ยอาจจะเป็นมื้อไหนก็ได้จัง
อ๋อ อ๋อครับ
มื้อไหนก็ได้แต่ต้องมื้อเดียวนะ
ฮะ
แล้วตอนพระพุทธเจ้า ตั้งพระศาสนาแล้วมีพระสาวกหลายองค์เนี่ยปัญหาข้อนี้มันยังไม่เกิดเพราะพระอรหันต์เยอะกัน
ครับ
แต่ว่าต่อมามีพระปุถุชนเยอะก็จำได้ว่าพระพุทธเจ้าบอกให้ฉันมื้อเดียวแต่ลูกนี้ท่านมาฉันเย็น พอมาฉันเย็นปั๊บเนี่ยท่านก็เดินออกบิณฑบาต
ตอนเย็น
ตอนหนึ่งทุ่มนะ
อ๋อครับ
ปรากฏว่าไปยืนที่ไปยืนบิณฑบาตของพระคือไปยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านนะ
ครับ
ไม่พูดอะไร
อ่า
คนเห็นมาก็มาใส่บาตร ทีนี้ท่านไปบ้านเนี่ยเขากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยกำลังล้างชามล้างกะละมังอยู่นะครับแล้วเดือนมันมืดจัง
อ่า
พระท่านก็ไปยืนสงบนิ่ง ผู้หญิงก็นั่งล้างจานพอเงยหน้าขึ้นมาปั๊บปรากฏว่าฟ้าแลบกัน
อ่า
ฟ้าแลบก็เห็นพระก็ตกใจนึกว่าเป็นพวกผีปีศาจต่างๆนะครับ
เอาน้ำสาดเลย
ไม่ใช่เดียวกันเอาชามกะละมังขว้างหัวเลยนะ ขว้างโพลเข้าไปนะครับหัวแตกฮะพระหัวแตกเลือดซึกเดินไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
อืม
พระเจ้าก็เลยชี้เห็นโทษของการกินตอนกลางคืน
ในในยามวิกาลอ๋อครับ
ในเวลาวิกาล ก็เลยบัญญัติครับ
อาจารย์ตอนที่ผมบวชเนี่ยมีเพื่อนพระเนี่ยนะ
ครับ
ท่านออกบิณฑบาตตีสาม
โอ้
เจตนาคืออย่างนี้ฮะเจตนาคือจะเดินจากวัดมหาธาตุเนี่ย
อ๋อ
ไปซอยรางน้ำกะไปสว่างที่นั่นพอดี
อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
กะไปสว่างที่นั่นเพราะว่าบ้านโยมของท่านอยู่ที่นั่นอยากจะไปโปรดเจตนาเนี่ยก็เลยออกสักตีสามปรากฏว่าเดินไม่ถึงมา
อ๋อ
ตำรวจจับฉลามบกจับมาส่งวัด
ทำไมล่ะครับอาจารย์
ก็ไปบิณฑบาตยามวิกาล แต่เจตนาของท่านเนี่ยบริสุทธิ์นะอยากจะไปโปรดเช้าก็กลับไปสว่างหน้าบ้านโยมพอดีเลย แต่
ตีสาม
ถ้าออกเดินนานหน่อยจากวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์มันไกลเลย
อืม
นั่นแหละครับก็เลยอย่างนี้ถือวิการไหม
เป็นครับ
เป็นนะ
แล้วยิ่งในเวลาวันเข้าพรรษานี่ในช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาทำไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้นะ
เพราะมาสว่างนอกวัดที่ตัวเองจำพรรษาอยู่ไม่ได้
ครับ
นะครับดังนั้นถือว่าผิดพระวินัย
ครับ
คือโบราณก็เป็นนี้ครับอาจารย์ว่าเวลาจะออกพ้นจากวัดที่ตัวเองอยู่เนี่ยนะฮะ
ต้องดูลายมือ
ดูลายมือนะ
อ๋อพอเห็นปั๊บก็
เคยลายมือหลังๆก็ถือว่ากรอบไปหกโมงเช้าละ
อ๋อ
ก็ออกได้
แต่พระองค์นั้นคงไม่ได้ศึกษาแล้วเพราะท่านเป็นนักปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติได้ดีด้วยนะ ครับตกลงเรื่องของการกินเนี่ยเราพิจารณาในแง่มุมต่างๆนะกินเกินอิ่มอย่างอาหารบุฟเฟ่ต์เนี่ยอิ่มแล้วเท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ย เราก็เคยอาจจะมีประสบการณ์กันบ้างแล้วนะกินกันพุงกางบางทีโอ้โหทรมานมากเลยอย่างนี้คงไม่ใช่วิถีพุทธนะ
ใช่ครับ
และอีกอย่างนึงไอ้เลือกกินอาหารที่ชอบที่อร่อย มันถูกจริตอย่างนี้ก็คงไม่ใช่นะครับ
ผมเสริมนิดได้ไหม
ครับ
บางทีเราเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องการกินนี่มากเลย แล้วอาหารเดี๋ยวนี้ทำไมมันแพงจังเลย นะเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยขึ้นไปมาบนคลองอะไรเท่าไหร่ละ ไปเจอติมลูกละสามสิบบาทเนี่ยลูกนิดเดียว นะสามสิบบาทเนี่ยพอกินไปแล้วมันแน่นคอนะฮะ เพราะหลานหลานเล็กๆนะฮะอายุสักเจ็ดขวบแล้วเขามาหาผมเขาบอกเขาเรียกผมกูเพราะว่า แม่บ้านผมนี่ก็เป็นจีนหน่อยๆนะครับไม่ไม่หน่อยละเต็มที่เลยนะครับนะครับ เขาก็บอกว่าไปเลี้ยงหน่อย ผมก็พาอยากกินอะไรผมถามบอกกินไอติมผมก็พามาที่มาบนคลอง บอกเอากี่ลูก สี่ลูกนะครับ เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะลืมดูราคาไปนะครับ
ลูกละสามสิบบาท
ลูกสามสิบบาทมาโอ้โหสี่ลูกสี่สามสิบสอง
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะครับ ผมถามหนูอิ่มไหมอิ่มได้แล้วนะนะ แกแกจะกินต่ออีกนะ
ตอนนี้ก็มานึกถึงวินัยข้อเป็นวินัยหรือเปล่าที่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าท้องยังหิวอยู่เนี่ย
ครับครับ
ไม่ให้ปฏิบัติธรรมใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่พระวินัยจัง
ไม่ใช่วินัยนะ
ครับไม่ใช่ครับ
แต่ปฏิบัติธรรมไม่ไม่ไม่ได้มรรคได้ผล
ไม่ได้ ไม่ได้จังเพราะร่างกายใช่
เพราะท้องมันหิวร่างกายมัน
ร่างกาย
ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าที่พระโพธิสัตว์เนี่ยจึงได้ฉันข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาไปมาก
ครับคือร่างกายมันต้องการ
อ๋อร่างกายต้องการ
ร่างกายต้องการครับ
เพราะฉะนั้นการอดข้าวก็ไม่ใช่วิถีพุทธใช่ไหมอาจารย์
ก็ถ้าทรมานตัวเองให้ลำบากเนี่ยนะฮะ
ครับ
มัน มันไม่ใช่ถ้าแบบทรมานตัวเองลำบากแบบนักบวชต่างศาสนาถือเป็นอาจินเลยนะฮะ
อ่าใช่
ไม่ใช่อาจารย์ แต่ถ้าเรามาทรมานตัวเองเป็นครั้งคราวเพื่อต้องการสอนตัวเอง อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะอาจารย์
นะครับแล้วก็มีที่ผมประสบการณ์มีประสบการณ์นะคือพระปฏิบัติธรรมบางรูปเนี่ย
ครับ
บางทีท่านปฏิบัติไปแล้วเนี่ย